ยังอยู่ที่เรื่องแปลกๆนะคะ ของพี่แบงค์เป็นจอมปลวกที่ขึ้นบนหลักกิโลใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวเออจะพาไปดูต้นมะม่วงแปลกเขาบอกว่าต้นมะม่วงที่นี่นะ ปกติเราจะเห็นต้นมะม่วงเป็นใบสีเขียว
ครับ
แต่ที่เออจะพาไปใบมันเป็นสีเหลืองทองไปจนถึงสีชมพูจริงหรือเปล่าไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
อา แล้วไปขึ้นที่หลักกิโลเปล่า?
ไม่ได้ขึ้นที่หลักกิโลขึ้นบนต้นนี่แหละค่ะ
<chuckles> ครับ
พาคุณผู้ชมไปที่บ้านตลาดน้อยตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา ที่คุณผู้ชมกำลังเห็นนี้นะคะ คือมันเป็นความแปลกของต้นมะม่วง
ครับ
อยู่บริเวณหน้าบ้านหลังหนึ่งนี่ไง
อ๋อนี่เหรอ นี่ๆ ๆ ๆ ๆ
ใบสีทองก็สีชมพูจริงๆ
เออสวยอะ
แตกต่างจากต้นทั่วไปที่มันจะเป็นใบสีเขียวใช่ไหม
ครับ
ก็เลยทำให้ชาวบ้านเนี่ยเขาพากันมาดู เพราะว่าส่วนใหญ่บอกว่าไม่เคยพบเห็นมาก่อน นอกจากมาดูแล้วบางคนก็นำธูปมาจุด แล้วก็นำแป้งมาถูที่โคนต้นหาแรงบันดาลใจด้วย
โอ้โฮ
คือไม่พลาดเลยนะ เรื่องแรงบันดาลใจต้องบอกเลย ก็ถูไปด้วยชมความงามไปด้วยค่ะ
อา ๆ ๆนี่ถูแล้ว นี่ๆครับ
หานิดนึงหานิดนึง
เห็นเป็นตัวอะไรครับตา
อย่าถูแรงนะครับ เดี๋ยวเลขเคลื่อน <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวหักเดี๋ยวหัก โดยคุณสุทธิดานะคะ เพื่อนบ้านเล่าให้เราฟังค่ะว่าบ้านหลังข้างๆปลูกต้นมะม่วงไว้
พอดีลุงมาเจอ
ครับ
แต่ไม่มีคนอาศัยอยู่เนื่องจากเจ้าของบ้านเนี่ยเขาย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด
แล้วก็ มันเป็นสิ่งที่แปลกมากค่ะ แล้วก็
อา
เหมือน
ซึ่งเจ้าต้นนี้มันก็เจริญเติบโตตามปกติแหละ แต่ตนเพิ่งมาสังเกตว่าใบด้านล่างของต้นเนี่ยมันมีสีทองและชมพู
ครับ
ก็เลยนับสักหน่อย คุณผู้ชมฟังดีๆนะคะเขามีใบสีทองอยู่
อา ครับ
สิบแปด ใบ
อะ สิบแปด นะครับ
และใบสีชมพูอีก เจ็ดใบ
อะเจ็ด นะครับ
อ่ะเขานับมาให้แล้วคุณผู้ชมไม่ต้องนับเลย
ครับ
เออ ย้ำกันแบบนี้แล้วกัน
ครับ
<laughs> ก็สร้างความแปลกใจกับชาวบ้านนะ แล้วก็เชื่อว่าส่วนใหญ่ก็คงเชื่อว่าต้นนี้คงมาให้โชคให้ลาภกับชาวบ้านที่มากราบไหว้นี่แหละค่ะ
พี่ว่าต้องให้โชคให้ลาภแน่ ช่วงนี้กระแสต้นไม้กำลังมาแรงนะ ยิ่งเป็นพวกออกสีด่าง
เออ
ๆสีอะไรเงี้ย
ด่างๆอะไรเงี้ยราคาดีเหลือเกิน
เออมีราคาดี อันนี้นะ
เห็นเป็นตัวอะไรครับตา
คิดว่านะ ก็หลายหมื่นเหมือนกันนะ
เดี๋ยวไม่ใช่มีคนตัดเฉพาะตรงนี้ไปนะ
ก็เป็นไปได้เหมือนกันทีนี้ต้องจัดเวรยามเฝ้าอย่างดี
เก็บเอาไว้แล้วกัน
ๆ ก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ